เรื่องเทศบาล แนวคิดความเป็นมาของเทศบาล เทศบาลถือได้ว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากที่สุดในปัจจุบัน ไม่นับรวมสุขาภิบาล ซึ่งในปัจจุบันได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลไปหมดแล้ว เทศบาลในประเทศไทยถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองหนึ่งปี ภายใต้รัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ปรีดี พนมยงค์ ถือเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ผลักดันในการเกิดการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นผู้นำแนวคิดเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้อยู่แพร่หลายในตะวันตกเข้ามาใช้ในประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีส่วนสำคัญที่สุดคนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อีกด้วย โครงสร้างเทศบาล ได้กำหนดให้เทศบาลในประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ประเภท อันได้แก่ เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเทศบาลตำบล เทศบาลนคร ได้แก่ ท้องถิ่นชุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ ห้าหมื่น คนขึ้นไป เทศบาลเมือง ได้แก่ ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด หรือท้องถิ่นชุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป เทศบาลตำบล ได้แก่ ท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบล เทศบาลตำบลไม่ได้กำหนดจำนวนราษฎรในพื้นที่ไว้อย่างชัดเจนเหมือนกับเทศบาลเมืองนครและเทศบาลเมือง เทศบาลตำบลประกอบไปด้วยสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี โดยมีสภาเทศบาลมีสมาชิกสภาเทศบาลได้สิบสองคน โดยมีรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกินสองคน อำนาจหน้าที่ของเทศบาล อำนาจหน้าที่ของเทศบาลตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน้าที่ของเทศบาลที่กฎหมายกำหนดไว้ทั้งหมด เทศบาลจะสามารถกระทำได้ก็ต่อเมื่อไม่มีกฎหมายอื่นๆกำหนดให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นๆอีกแล้ว เทศบาลจึงจะสามารถกระทำได้ ภารกิจหน้าที่โอนถ่ายให้แก่เทศบาล การถ่ายโอนภารกิจการจัดการสาธารณะจากรัฐส่วนกลางและส่วนภูมิภาคไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยภารกิจที่ถ่ายโอนเป็นภารกิจที่มีการดำเนินการซ้ำซ้อนระหว่างรัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือภารกิจที่รัฐจัดให้บริการในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยรัฐจะต้องถ่ายโอนภารกิจต่อไปนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน สี่ ปี ได้แก่ ภารกิจซ้ำซ้อน ภารกิจที่รัฐจัดทำในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภารกิจที่รัฐจัดทำในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รายได้เทศบาล เทศบาลในปัจจุบันมีแหล่งรายได้สำคัญสามด้าน อันได้แก่ ภาษีอากร ค่าธรรมเนียมและค่าปรับต่างๆ ทั้งที่เทศบาลจัดเก็บเอง หรือรัฐบาลจัดเก็บให้แล้วส่งคืนให้กับเทศบาล หรือภาษีที่รัฐบาลแบ่งสัดส่วนให้ เป็นต้น รายได้จากเงินอุดหนุน ซึ่งแบ่งเป็นเงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนเฉพาะ รายได้จากกิจการอื่นๆ ของเทศบาลเอง เช่น โรงรับจำนำ กิจการเทศพาณิชย์ เป็นต้น การกำกับดูแลของเทศบาล การกำกับดูแลเทศบาลโดยทั่วไป กฎหมายได้กำหนดให้เป็นหน้าที่โดยตรงของนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดในเขตที่เทศบาลนั้นตั้งอยู่โดยกรณีของนายอำเภอจะเป็นการกำกับดูแลเทศบาลตำบลภายในอำเภอ และผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้กำกับดูแลเทศบาลเมืองและเทศบาลนครภายในจังหวัดนั้นๆ โดยทั่วไปอำนาจในการกำกับดูแลของนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดจะมุ่งเน้นให้เทศบาลมีการปฏิบัติอยู่กรอบของกฎหมายเป็นสำคัญ คุณค่าและความสำคัญของเทศบาล เป็นรูปแบบการปกครองที่จำเป็นและมีความสำคัญในทางการเมืองการปกครองของชุมชนต่างๆ เฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งกล่าวในทางทฤษฎีและแนวความคิดทางปกครอง จะเห็นได้ว่ารัฐบาลซึ่งเป็นกลไกในการบริหารการปกครองของรัฐนั้นย่อมมีภาระหน้าที่อย่างมากมายในการบริหารประเทศให้ประชาชนได้รับความสุข ความสะดวกสบายในการดำรงชีวิต ปัญหา โอกาส และข้อเสนอแนะ ปัญหาความไม่ชัดเจนของอำนาจหน้าที่ ปัจจุบันยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาธารณะ หรือภารกิจใดที่เป็นของรัฐบาลหรือส่วนราชการต้องทำหรือภารกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท หรือบริการสาธารณะใดที่จะต้องทำร่วมกัน โอกาสและแนวโน้มในอนาคต เทศบาลสามารถต่อยอดและตรวจสอบการถ่วงดุลได้ดีกว่านี้ และควรบ่งมอบภารกิจงานในหน้าที่ให้ชัดเจนกับองค์กรอื่น ๆ เป็นต้น จบการบรรยาย